สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ
ตัวนี้ใช่ไหม
นี่หมูอ้วนจะโชว์ฝีมือตำขนมจีน เสื้อบนละลุสามะนะ
ชึบเอา ตอนนี้ไม่เซียนแล้วเพราะว่า ไม่ได้ตำมาประมาณ นานมาก ส่วนใหญ่จะเป็น ญาติกับแม่ตำ
คิดว่าน่าจะอร่อยนะ เพราะว่าปลาร้า
ปลาร้าอร่อยตำก็อร่อย
แซ่บนัว นี่เลยนะทุกคน
มะนาวใส่ยัง
ยัง นี่
โอ้ my god
ลุงป้าปลาร้านัว
เราทำบิ้งใหญ่มาก
พอก่อนอย่าใส่เยอะมันจะเปรี้ยว
ชึบ แล้วก็เราจะมีอันนี้ ต่อไปจะเป็น
ตำซั่ว
หอมเปรย์ เพราะว่าเราตำข้าวปุ้น ถ้าใส่มันจะหอมแล้วมันจะมีความอร่อยมาก สำหรับหนูนะ
ใส่ถั่วด้วย
ใช่ โอ้
แต่แม่เคยตำแล้วคือแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะ
พอแล้วใช่ไหม
น้ำปลาร้าลงไปก่อน
นี่นะคะปลาร้าแซ่บนัว
แล้วค่อยคลุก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 
ตาลุงป้า
ใส่อีกใส่อีก
อุ้ยหอมมาก
เพราะว่าขนมจีนเราเยอะ
แบบนี้ใช่ไหม
ใส่อีกอ้น อ่ะพอก่อน
เดี๋ยว
โอเค
ปลาร้าอร่อยแต่ว่าถ้าคนใส่เยอะเกินไปมันก็เค็มนะคะ
<laughs>
เดี๋ยวเรายั่วยั่ว
ยกยก ยกซึ่งหน่อยเซ่
หอมมาก
ลองชิมดิ ลองชิมน้ำที่เราไอ้หยวกก่อน
ไหนนะ
เพราะว่าถ้าชิมแล้วมันก็จะพอดีเลย เป็นอย่างไร
แล้วมันไม่เปรี้ยว
มีเปรี้ยวบ่
รู้สึกยังไม่เข้าเครื่อง
เพิ่มปลาร้าอีกนิด
โอ้
โอเค ได้อยู่หรอก
ไม่เป็นไรเพราะว่าดูเส้นเต็มถ้วยเลย
เพราะว่าขนมจีนมันนี่
เดี๋ยวเราหยวกหยวกนะคะ โอ้กลิ่นหอม มื้อเที่ยงนัวๆเลย ใส่เลยนะจ๊ะ
ใส่เลยหยิบใส่
ชุบ ล้างมือแล้วนะคะ
เย็นบ่ได้เอาเอ็ดกินเอาไม่ได้เอ็ดขาย แต่ถ้าตำขายคือเราก็ไม่ใช้มือ
อุ้ย ชิบเพราะ นัว นัว
ว้าวเป็นแต่แซ่บแท้อ้วน
นัว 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 น้ำปลาร้าน่าจะยังไม่พอนะ เส้นมันยังขาวจั่วอยู่เลย
พอแล้วมั้ง
นึกว่าผิง ชื้อโอ้ เราจะไม่ตำนะเพราะว่าเส้นมันจะเละ
ลองชิมดูนะอ้วน
โอ้ my god เราอยากเอาเส้นอะ
น้ำลายใหญ่อะ
ทำไมเส้นไม่ขึ้น
เป็นไง
อร่อยมาก
พอดีเลยใช่ไหม
ใช่เป๊ะๆเลย
เป๊ะเลยไม่ต้องปรุงเพิ่มนะทุกคน
ความนัวเลย
น้ำลายใหญ่
ว้าว เยอะๆแบบนี้เลยค่ะ ปลาร้ามันอร่อยโคตร
นะควัดลงแน่ไม่อัน ใบอันนั้นนะมันไปโคนแค่เหมือน
ตำยังไงก็อร่อย
คนตำไม่เป็นยังอร่อยบ่
ใช่โอ้ my god ดู
โอ้เยอะเลยนะอ้วน
กินหมดเลยเนาะ
มด ป้าว่าเราก็ไม่ได้กินตำหุ่งแต่หึงแล้วนะไม่ได้กินเอ นี่ตั้งนานแล้วเนี่ย
ว้าว
ว้าวอ่ะยกมา
จานใหญ่ๆ
ไปกินกัน
อร่อยมาก
ว้าวแซ่บแซ่บ ขอ4 นาที
ต้อง
นี่มากินตำบักหุ่งกับสาวๆกัน เดี๋ยวเบ้มากินทีหลังกล่อมน้องก่อน
ไปเอาที่รองกันนะ
ไม่กลัวตัวอื่นเพื่อนเหมือนตอนนั้นอยู่นะ รองเท้าก่อนเฉยๆขอบคุณ
อร่อยไหม
หวานกรอบมาก หวานสุด
อืม
อร่อยมาก
แซ่บมาก วันนี้จะเอาไปตำ อ๋อ
แซ่บหลายแซ่บหลาย อ่ะส่วนน้องมิน กินแบบนี้นะ กินเผ็ดไม่ได้ ใส่น้ำปลาเลย ไม่ลองใส่น้ำปลาร้านัวลุงป้าบ่ลุงมันจะได้อร่อย ไม่ใช่เหรอ <laughs> ดู อร่อย มาค่ะ มาแซ่บๆด้วยกันเด้อ